บอกหมดยี่สิบเจ็ด
เห็นเขาว่าน้ำพอดี
วันนี้แพ้เลย
น้ำเต็มเลยเหรอ
เห็นเขาว่ากันนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรครับคุณปุ้นครับ
ฮะ
ทำอะไรครับวันนี้
เดินเล่นครับ
<laughs> แบกอะไรกันมาเต็มเลย นะ คุณคุณไหมครับปลาตัวนี้
ออกกำลังกาย
นะครับก็อยู่กันที่บึงสำราญนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เวลาเกือบสองทุ่มละ
ถึง
อย่าบอกละ
มึงจะทุ่มเอง
อ๋อทุ่มหนึ่ง
ดูยังไงสองทุ่ม
นี่นะ
หน้าหนาวอะไรมืดเร็วเลย
ก็ เดี๋ยวจัดการเช็คอินบ้านแล้วก็ เดี๋ยวจัดการเช็คอินบ้านแล้วก็ค่าคันเบ็ดก่อนนะฮะ นะครับก็เดี๋ยว พอรถเข็นเข้าไปก่อนนะฮะ ผมจะไม่เดินแบกกันไปหนักด้วย คันไหนคันใหญ่เหรอ นี่ไงมีให้บริการ
อันนี้
คันไหนไป วางได้ปะ
ได้
เราจะมีร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ เรียงรายนะมีร้านอาหารให้นั่งนะครับ ก็ อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับ
นี่มันเหล้ายี่ห้ออะไรวะ แล้วดู
เป๊ปซี่ อะไรก็มีให้ซื้อที่นี่นะครับเขาไม่เอาเข้าใช่ปะ น้ำอะไรพวกนี้ เออ
แล้วเอาน้ำแข็ง
ถุงนึงเหรอ
เป็นจริงเลย
อืม
แก้ว
ยังไม่เคยวิ่งเลยเนี่ยวิ่งเลยอ่ะ
มันดีหรือว่ามันอะไร
น่าจะดีนะ
ดูเรา
เด็กก็เดินมืดๆเอา
ลงเยอะจริง
นะครับ ถึงแล้วอันนี้บ้านเท่าไหร่นะพี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะฮะ เดี๋ยวดูว่าหมาหรือเปล่า <laughs> นะ โอ้ยุงโคตรเยอะเลยนะ นะก็ค่าคันเท่าไหร่พี่เปิ้ลที่นี่ ค่าคันห้าร้อย ค่าเช่าบ้านสองพัน
ไม่รู้อะ
สองพันนะฮะก็ใครจะมาก็เดินเชิญที่บางน้ำเปรี้ยวเฮ้ยแต่บ้านเราดีนะที่อันนี้มันไม่มันไม่เตี้ยนะ คานบ้านไม่เตี้ยนะบ้านอื่นก็คือบางบางหลังน้ำท่วมไปแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวเตรียมเหยื่อก่อนนะครับว่า ใช้อะไรบ้างนะครับสำหรับสูตรในวันนี้ นะครับ ส่งเหยื่อดีกว่า ของแท้ อื้อ นี่คืออะไรอ่ะ
ลำ
พอยัง
เออ เชื่อยุงเยอะว่ะ
แค่อยู่นี่ยุงเยอะ
นี่ครับ
โคตรหมาน Channel
เฟียบ เฟียบ
อันนี้ ครึ่งเดียว
ลมมันมาทางนู้นดีกว่า
ครั้งแรก จากการตกปลาบึก ที่กันไกลโคตรคมเลย
ไม่มีขวดว่ะ
<laughs> เนี่ย ครึ่งซอง ไข่เขียว
พูดแล้วไอ้ตะกร้อพี่อยู่ไหนวะ
ในถุงผมอะพี่ เอาให้ปั้นอยู่อ่ะ ดูยังไงก็ได้ให้ปั้นอยู่ อีกสองอันเอาไว้ไหนดี ที่วัดไม่ได้ เอ้าอีกสัก ดูทรงปลาไม่แดกแน่ขมังแน่
ทอดเลยวะ
เฮ้ย
นี่
เอาละเอาเอาข้างล่างขึ้นมาด้วย ควักเออกวักขึ้นมา
ไปดูว่ามันจะหมานขนาดไหน
เอาเอาข้างล่างขึ้นมาโกยแบบอย่างนี้แล้วก็โกยปุ๊บ
อืม
เออ ไอ้เหี้ยใช้สองมือ
เอามือไปเลย
<laughs> ของแท้ว่ะ
ล้างเอา
เอาแบบไม้แรกโดนเลยนะ
วันนั้นพวกกูไม้แรกโดนนะเว้ย
แล้วมาตีไม้แรกก็โดนเลย โดนทุกโดนทุกโดนทุกไม้อ่ะ
คือกดดันที่ผายเลย
<laughs>
<laughs>
มึงพลาดแล้วไอ้สัส
อยู่ละ
เดี๋ยวก็รู้
หมายแรกแบกเที่ยง
ดับเลยที่ลมเป่านี่หว่า
กดปิดกล้องให้หน่อยดิ ครับผม ไปทุ่นไฟนะ
ขึ้นไม่จมวะ
อืมไม่เจอไม่เจอนะ
หรือว่า
หมายแรกไม่เจอปลานะ
เหมือนโดนเฉลยขึ้นไม่จม เฉลย
ไปแล้วนะ โป๊ะ
ไม่ดึง
จะโดนนะ
เจ็บ
เจอปลาไหมครับ
แล้ว
ไปแล้วโดนแล้วเจอแล้ว
ไม่ไปวะสาย
เจอแล้ว นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วไง ดูคนผสมเหยื่อด้วยครับ
เรื่องเลย
เนี่ย ของแท้
ไอ้สัตว์ส่วนพวกกูไอ้สัตว์แค่ผสม
ของแท้ มือมันอยู่ที่มือ
เหี้ย
มันอยู่ที่มือนะครับ
ตัวจริงเหรอไอ้เรื่อง มันอยู่ที่เหยื่อเขา ขึ้นมาเฉลยกูจะหาให้ มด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  มันมองไม่ค่อยเห็น
มันมืดเหมือนกันอะ โปโปไม่ค่อยสู้สู้ความมืดเท่าไหร่ ร้อยโลป่ะครับบอส
ปลารับแขกใช่เนี่ย
เหี้ยวิ่งอย่างดีดูดิ <laughs> ดูดิ
โอ้ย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 
ไซส์มันๆเลยนะ
สายเหนื่อยสายตัดกำลัง <laughs> ไปอยู่นู้นรอช้อน
เข้ามาก่อนนะ
มึงต้องไปใกล้ๆต้องไปรอ ต้องอาศัยจังหวะพอมันลอยขึ้นมามึงต้องรีบช้อนเลยไม่งั้นบอสเหนื่อย
ตาซ้ายตาซ้าย
แล้ว เดี๋ยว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  ไม่ใหญ่นะ
ไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมง่ายๆโลนะ
ไปต่อไปต่อ
หกสิบ
ไม่ถึง ถึง
นะ
เอาหัวมันร้อยก่อน
เกี่ยวหลังนะดิ
มาแล้ว มาแล้ว
เอามาลูกเข้ามา เนี่ยไม่เข้า
เดี๋ยว
เฮ้ยยกดิ
ไม่มันไม่เข้าพี่ตัวมันยาว
ให้มันยกคนเดียวก่อน ให้มันยกคนเดียว
ตัวแม่งยาว ตัวแม่งไม่ยาว ของแท้ นี่ไง
โอ๊ย พี่เต้ ผมเล่นอันนี้ไม่เป็น
เลย
เป็นไงครับ
หรือฟื้นความจำ
ได้แต่มองแต่ก็กอเข้ามาไม่ได้ เพราะมันใหญ่
ถึงว่าถึงว่า
ตึงอยู่พี่มาเอาไปเลย รอมันไปยัง
เอาไอ้สัตว์ไม่ปิดหน้ารอบอ่ะ
ปิดดิ เออ แล้วตึกกอตึงแล้ววัด เฮ้ยระวังโดนระวังโดน
โอ้ยใหญ่อันนี้อันนี้จูนก่อน
มึงวัดดูหลังคาด้วยเด็กข้างหลังอ่ะไม่ต้องวัดแรงขนาดนั้น
โอ้โห
กูว่าเหนื่อยอีกแล้วไอ้สัตว์วันนี้ไอ้เหี้ย
วัดไม่ต้องแรงขนาดนั้นไอ้เหี้ย
ไม่มันไม่ถนัดไง มันหมุนขวาไง
เออมันไม่ต้องเก็บสายเดี๋ยวค่อยรอเปลี่ยนเป็นซ้าย
เหนื่อยอีกแล้วไอ้เหี้ยวันนี้
เหนื่อยอีกแล้ว
เดี๋ยวเผื่อมันขาดเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ฟาดหลังคา
โอเค
นี่มึงต้องถ่ายจนจบเลยปะเนี่ย
โอ้โอ้ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย เอาถ่ายจบไม่กี่ตัวหรอก
เฮ้ยนับปลารวมได้ปะเนี่ย เลี้ยงขึ้นมาสองแล้วฮะ
เดี๋ยวก็รู้
วิ่งไม่หยุดเลยอ่ะ
หมูทอด เหนียวกินได้
ครับ
เดี๋ยวเขารู้ไอ้แล้วอ่ะ
รอรอเป็นซ้ายแล้วค่อยเล่นอ่ะผมอ่ะ
ร้อยโลแน่เลยว่ะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งวัดเกือบโดนหลังคาเมื่อกี้มีเสียวกันเลยเมื่อกี้
โอ้เอาเรื่องว่ะ <laughs> มันไม่ถนัดด้วย
ตัวยังไม่นั่งขึ้นมาเลยแหละบอกเอาเรื่องแล้ว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวปรับเป็นหมุนซ้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอบอสเหนื่อยกัน
เออ ตรงนี้มันยังไม่เท่าไหร่ รอมาใกล้ๆก่อน
พอมันหน้าแพมันต้องไปงัดสู้มันนะปล่อยมันไหลไป ตายสัตว์
ของแท้ตัวเนี้ยใหญ่ด้วย
<laughs> นี่ปลายคือร้อยห้าสิบโลตอนเนี้ย เตรียมต้องต้องเตรียมเปเลยปะ
น้อยไป
เตรียมเปเลยปะ เอาชุดมาเปลี่ยนมั้ยเนี่ย
เอาละ ก็รู้อยู่แล้วว่าจะได้ร้อยโลก็เลยมา
โคตรตึงไอ้เหี้ย เหนื่อยอีกแล้ว
โอ้ไปแล้ว
แดกนี้รู้เรื่องแน่
เอาอีกแล้วใช่ไหม ดีแล้วดีกว่านั่งเหงาพี่ <laughs>
โอ้
ก็เมื่อกลางวันเอ่ย โปรไททันที่เป็น tester ของไอเนี่ยมาเซีย ก็ตีอยู่บ้านนู้นนะ ไอ้แล้วแบตจะหมดแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรมี power bank มีแบตบอล โอ้โอ้
<laughs>
โอ้
สงสารไปเหี้ย
ไม่ถ้ามันหมุน หมุนหมุนซ้ายมันก็โอเคโอ้ยมันวิ่งตามอ่ะ
เก็บสายให้ท่านดิ
ช้อนหน่อยช้อนหน่อยช้อนหน่อย
อย่ายกสูง เออ
ปลาอยู่ข้างหน้าอย่างนั้นขึ้น อย่างงัดพอตั้งฉากแล้วกดใหม่
ไม่ต้องงัดสูง ปล่อย ปล่อยจะตามมันนั่น เอาต่อแล้วมึง เดินถอยหลังก็ได้ เดินไม่ได้เดิน
เดี๋ยวลื่น
ไม้ไม่ลื่นหรอก ถ้าเป็นไอ้ อันนั้นน่ะ อันเก่าอ่ะ ลื่น ไม่ต้องยกสูง <laughs> ตาย
มันหมุนมันหมุนขวาไงมันเลยไม่ถนัด
เฮ้ย เออตั้งฉากพอ นั่นแหละแล้วก็ เก็บ เอาคันลงเก็บ แล้วขึ้นตั้งฉาก น่าจะเข้าไปแล้วมั้งบอส
ยัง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 
เอาไปอยู่
โอ้ยปวดหลัง
นี่โทรศัพท์ใคร
เก็บ ไม่ต้องสูงมาก เออเก็บ
เดี๋ยวพี่ว่ะ
ฉาก
ตัวเดียวร้อนเลยเนี่ย ตัวเดียวร้อนเลยเนี่ย
เหงื่อแตก
เดี๋ยวถ้าหมุนหมุนเดี๋ยวหมุนซ้ายน่าจะสู้ได้ดีขึ้น
ใช่
ไม่โดนไม่โดน
<laughs> เรียบร้อยไล่ฟ้า
เฮ้ยตัวเล็กอีก
ตัวเล็กไอ้
โอ้ โอ้ โหแค่นี้
แค่นี้เอง
มึงยังไม่เจอของจริงกันแล้วไอ้สัส
โอ้ยยัดแค่
ตัวไม่ใหญ่เลยร้องเป็นเด็กเลยอ่ะ
ปกติผมเยอะแต่ปลาป๊อกครับ
ไม่เสีย
ไซส์นี้ยังไม่ถ่ายรูปว่ามันยังเล็กอยู่อ่ะมันยังไม่ใหญ่พอ
ไอสัตว์ร้องเมื่อกี้ร้องชิบหายเลยเฮีย
เหี้ยมืดจังวะ ไปเลยเรียบร้อย เขาหลังมาต้องพกไฟ แอล อี ดี มาด้วยนะ มืดเหลือเกิน
ไม่ต้องตีไกลเลยเนาะ
ภาพเรียบร้อย เอามาแล้วนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนให้ ไม่ถ่าย ไอ้ไอ้ดอกคอมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ว่า
แผลแก้แผลแก้ ทุ่นลอยเต็มเลย
สุดเดียวเลย
อืมเข้าง่ายจังวะ
คนละตัวเหรอ
อืม
ไปแล้วอ่า วายสวนนี่หว่า ผมก็ว่าลายเขาไม่ได้อยู่ใกล้เรา
อยู่หลังไง
เล่นใกล้ๆกูด้วย ขาสั่นขาสั่น
เอาไม่มีใครช้อนให้มันนะ
เอาขึ้นเองนะตัวสุดท้ายอ่ะ
โอ้โหที่ใจเย็น ใจเย็น
ช้อนเองนะ
ไม่ได้กลับบ้านกันเลยนะทีนี้
บอส
ไม่ตัวสุดท้ายต้องแบบ โชว์โปรหน่อยนะเว้ยไอ้เหี้ย
มือหนึ่งยื่นมือหนึ่งช้อน
โอ้โหเป็นกระพงเลย
เฮ้ยตอนนี้ยอมง่ายอย่างวะ
เออดีแล้ว อุ้ยใหญ่อะเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่
หลุดยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอสระวังครับ เฮ้ย นะครับก็กำลังจะกลับแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาตีสองนะครับโดนไปรวมๆสามสิบตัว สามสี่สามคนเกือบสามสิบตัว <laughs> หลังยอกกันหมดแล้ว นะก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการตกปลาบึกบึงสำราญครั้งแรกนะครับครั้งแรกเลยโดนส่วนตัวโดนไปประมาณหกตัวนะได้นะหกตัวเจ็ดตัว นะ ไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน นะ นี่ตีสองแล้วดึกแล้ว กลับไปน่าจะหลับแล้วก็น็อกเลย <laughs> นะครับแล้วเจอกันทริปหน้านะครับสวัสดีครับผม